ายนะว่าคนนี้ชื่ออะไรนะเป็นเพื่อนเกลจำได้นะ โอเคไหมลูก โอเคไหม พร้อมไหม อ่ะถ้าพร้อมแล้วคนแรกนะเกลดูนะลูกหนึ่งสองสามคนนี้ใคร
พี่กับ
ใครนะ
พี่กับ
พี่กาบพี่กาบ
อ่ะคนนี้คนนี้ใคร
พี่อะไรอ่ะที่น้องไปกองโฆษณาเขากับพี่ยายา
พี่ต่อ
ต่อพี่ต่อ
เกลนี่ใคร
จำได้อ่ะคนนี้ใครคนนี้
ไอ
ไอ
ใครนะ
ไอ
ไอไอไหนไอนี่อุ้ยตายทำไมอันนี้สิบแปดแอปใช่ไหมเนี่ย เกลเก่งมากลูกนี่ขนาดพี่ไอก็แต่งสิบแปดแอปเกลยังจำเขาได้เลยอะ ฮะ คนนี้ใครลูกใครลูก
พี่เหนือ
พี่เหนยอ๋อโอเคคนนี้อะลูก
พี่ดิชา
พี่ลิซ่า จำพี่ลิซ่าได้ด้วยเอาคนนี้
ป้าหน่อย
ป้าหน่อย
คนนี้ใครคะน้องคนนี้ใครคะ
ป้าหน่อยโอ้ป้าหน่อยบุษกร
พี่ยาย่า
พี่ยายา เก่งเนาะ
พี่มด อยู่นู่นอยู่นู่น
นี่นู่นเราอยู่นู่น เนี่ยลูก
คนนี้ใครน้อง
แม่พลอย
นะพลอย
นะพลอยนี่ล่ะนี่ล่ะนี่ล่ะ
เกลนี่ใครอ่ะ
ลุงเคน
ลุงเคน
อุ้ย
เนี่ยเนี่ย
ใช่เขินอ่ะ
ใครอะ ใครเนี่ยคนนี้ใครอะ
ขอเล่นได้ไหม
ขอเล่นได้ไหม
ขอเล่นได้ไหม เขาจะเล่นอ่ะเออ
ใช่พี่ที่มียุงกัดหรือเปล่า
หืม
เกล ใช่พี่ก็ไปติดกิ๊บให้คนอื่นนะชื่อชื่ออะไร
พี่ปอชี่
พี่ป๊อก
พี่พ็อกซี
พี่บ็อกซี่
่ เก่งมากเนอะจำได้หมดเลยอ่ะเออ